งานอดิเรกผมเที่ยวไปชิมไป งานหลักผมจึงได้รับมอบหมายภารกิจล่าสุด ให้ตามหาร้านอาหารไทย ที่มีอัตลักษณ์อย่างชัดเจนเพราะเดือนหน้าจะมีลูกค้าต่างชาติระดับ high-end มาเยือนบริษัทเรา และผมต้องเป็นแม่งานในเรื่องอาหารการกินของแต่ละมื้อ แถมลูกค้ารายนี้ยังเป็นนักชิม และชื่นชอบอาหารไทยมาก และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเยือนเมืองไทย ฉะนั้นผมต้องทำให้ CEO ท่านนี้ประทับใจมากที่สุดเพื่อเป็นการรับรองแขกที่ได้มาชิมต้นตำรับไทยแท้ๆเมื่อมาเยือนถึงถิ่น กินเที่ยวมาเยอะ แต่ไม่เคยโฟกัสว่าต้องเป็นร้านอาหารไทยแท้ๆที่มีอัตลักษณ์ คุณค่าและเรื่องราวอยู่ที่ไหนเนี่ย เคยมารสชาติดีกว่าเก่า แต่อัตลักษณ์ล่ะ รสชาติแตกต่างแต่ไม่ชัดเจนอร่อยแต่มันไม่ถูกสุขลักษณะบริการไม่ใช่บรรยากาศก็ไม่โดนลูกผสมกระเดียดไปทางจีนซะงั้นอาหารใครๆก็ทำเป็นแต่อร่อยหรือเปล่าล่ะกินกินก็ไปเถอะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
บ่นเหมือนทุกร้าน เดี๋ยวหนูมา
เผ็ดกำลังดีกลิ่นสมุนไพรชัดเจน
โดนสิเฮีย อาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารระดับโลก อร่อย แล้วก็มีอัตลักษณ์แบบที่ไม่มีในชาติใด ฉะนั้นใครๆก็อยากเปิดร้านอาหารไทยกันทั้งนั้น แต่ก็ต้องเป็นเรื่องปกติค่ะ ที่มีคนทำมาแล้วไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้มาตรฐาน แบบเนี้ยก็ต้องคัดสรรเลือกร้านกันดีๆหน่อยหนึ่ง เลือกร้านอาหารที่มีรสชาติโดดเด่น ปรุงรสด้วยเสน่ห์ปลายจวักและรังสรรค์อาหารด้วยใจ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์การกินของไทยมาแต่โบราณ 2. มีการบริการที่ดีและเป็นมิตรตามสไตล์คนไทย 3. ต้องมีบรรยากาศวัฒนธรรมตามท้องถิ่นไทย 4. วัตถุดิบถูกหลักอนามัย และเป็นวัตถุดิบที่มีเอกลักษณ์ไทย 5. ตกแต่งร้านสะอาด และบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ไทย ขนาดต่างชาติยังหลงไหลสรรหาอาหารไทยกินกัน ไม่ได้เอาไว้โดมี มาเมืองไทยกินอาหารฝรั่งแล้วจะมาทำไม มาเมืองไทยกินอาหารเกาหลีญี่ปุ่นอินเดียแล้วจะมาทำไม มาเมืองไทยเลยต้องกินอาหารไทยถึงจะมาถึงไทย
อยู่เมืองไทยไม่กินอาหารไทยที่ได้มาตรฐานแล้วจะกินทำไม อยู่เมืองไทยกินอาหารเกาหลีญี่ปุ่นอินเดียเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร อยู่เมืองไทยเลยต้องกินอาหารไทยถึงจะเป็นคนไทยของแท้ ว่าแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าร้านไหนร้านไหน มีคุณสมบัติดีงามอย่างที่ว่า
สัญลักษณ์เนี้ยเขาพิถีพิถันในการคัดเลือกร้านมากๆเลยนะ มีตั้ง 370 ร้านในประเทศไทย
search เน็ตเจอเมื่อเช้าใช่ไหมเนี่ย อาหารไทยต้องThaiSELECT